รสชาติเป็นยังไงครับ
ลิ้นจี่ชัดๆ
เหมือนกินลิ้นจี่มากเลย
ก็วันนี้จะไปพัทลุงนะครับ พัทลุง
ตอนนี้นะครับ ถึงที่พัทลุง ก็ กินข้าว อาบน้ำเตรียมนอนนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะ ไปดูภารกิจกันว่า เราไปทำภารกิจอะไรนะครับ
พรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้เจอกัน โอเคครับ ขณะนี้เวลา 7:17 น.นะฮะ ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะครับ ในการตื่นเช้าของเรา
ครับ ถือว่าวันนี้พร้อม เพราะว่า นอนไม่หลับ
อ๋อ แอร์เสียงดังใช่ไหม
ก่อนดัง
วันนี้ครับกิจกรรมที่เราจะไปเจอกันนะครับ ก็คือเป็นผู้ประกอบการ เกี่ยวกับเครื่องสำอางนะครับ เกี่ยวกับเป็นเหมือนงานวิจัยนะครับ งานวิจัยและนำงานวิจัยออกมา ผลิตเป็นเครื่องสำอาง แล้วก็ ตอนนี้เขามีเป็นผลิตภัณฑ์เป็นขนมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในวันนี้ครับพร้อมครับพี่ทอม
พร้อมครับ
โอเค ตอนนี้ครับอยู่กับผู้ประกอบการแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดกัน
ที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้มันก็คือจุลินทรีย์ เอลีนี่เองนะครับ ซึ่งจุลินทรีย์นี้ก็จะ ถักทอใยแล้วก็ปล่อยให้ลอยขึ้นมาเป็นวุ้นครับ จากนั้นนะครับทางเราก็จะเอาวุ้นเนี่ยแหละครับ เอาขึ้นมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น
อันนี้ ชื่อว่า กลมกลืนตอนนี้นะครับ เรากำลังจะทดลองผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า กลมกลืน กลมก็คือมาจากเชฟของเขานะฮะเป็นวงกลม กลืนก็คือว่ากลืนรับประทานเข้าไปได้เลยนะครับ รสชาติเป็นยังไงครับ
ลิ้นจี่ชัดๆ
อ๋อ มีความลิ้นจี่แล้วยังไงอีกครับไงอีกครับ
ก็ลิ้นจี่จริงๆครับ
นะฮะสัมผัสเป็นยังไงครับ
คือถ้าไม่บอกว่าเป็น product อย่างอื่นก็คิดว่าเอาลิ้นจี่มาทำเลยครับ
หายใจเข้าไปเป็นไงฮะ กลิ่นเป็นไงหายใจออกเป็นไงครับ
ลิ้นจี่ครับ มีความเป็นลิ้นจี่สูง
อ๋อ อร่อยไหมครับ
เอออร่อยครับ เหมือนแบบว่า กินผลไม้ไปในตัวเลย
โอเคไหนลองรับประทานพร้อมน้ำหน่อยครับเป็นไงครับ
น้ำด้วยเหรอ
น่าจะได้หมด เป็น medical grade ก็คือ สูงเท่ากับพวกยาพวกอะไรต่างๆ
อ๋อแต่ตัวนี้เราเป็น food grade นะอาจารย์นะเพราะมันระดับการ
food อ๋อ food grade ครับ การรับประทาน
ทานอาหารไม่มีแค่
food grade
อาจารย์ถือ
เดี๋ยวผมซื้อก่อน
อ๋อครับ
ครับอธิบายรสชาติสัมผัสแรกหน่อยครับเป็นยังไงครับ
เหมือนกินผลไม้กระป๋องอะ
เหมือนกินผลไม้กระป๋อง
อาจารย์ขอโทษนะครับ
อ๋อโอเค
ครับ
เหมือนกินผลไม้กระป๋อง
นะครับแต่ว่า มีความหนึบกว่า
โอเค
บอกว่า เหมือนเยลลี่ด้วย เหมือนกินวุ้นมะพร้าวด้วย
กินแล้วรู้สึกว่าใครน่าจะชอบครับเหมาะกับใคร
สาวๆนะ
สาว
คือยุคปัจจุบันเนี้ยคือในวัยทำงานคนทำงานตอนเช้าต้องตื่นไปทำงาน ไอ้ระบบขับถ่ายเนี่ย แย่กันหมดเสียกันหมด
แต่ต้องกินตอนเย็นหรือวันรุ่งขึ้นถึงจะเกิดผลลัพธ์
คือถ้าทุกเช้าตื่นมาแล้วได้ถ่ายเลยอ่ะ
อ่ามันจะดีมาก
มันจะเบามันจะเฟรชทั้งวันสดชื่น
อ๋อพุงยุบ
คือเป็นผมว่าเป็นสิ่งที่คนต้องการนะ
อ่า ขับถ่ายอ่าโอเค
ถ้าเราแบบว่าโปรโมทถึงเข้าถึงผู้บริโภคได้
โอเค
แล้วยิ่งถ้าแบบว่ามีผู้หญิงมากินแล้วเขาบอกต่อกันได้นะปากต่อปากง่ายมากเลยของถ้าได้ผลนะ
อ่าฮะ โอเค
ครับ
ก็คือ ตอนนี้อาจจะ ยังไม่ได้รู้สึกถึงการสื่อสารอะไรของแพคเกจจิ้งเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวค่อยลองดูนะครับ คราวนี้ดูความยากในการฉีกโอ้ไม่ยากเลยง่ายมาก ไม่หกด้วยอ๋อโอเคครับ
รสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อยมาก
กินแล้ว
เหมือนกินลิ้นจี่มากเลย สุดยอดเลยครับ อืม
เคี้ยวง่ายไหม
ทานง่ายแต่เคี้ยวนาน
มันหนึบ
ก็คืออยู่ในปากได้นาน รู้สึกเหมือนได้กินอะไรนานๆ
อิ่มไหมครับ
น่า จะช่วยเรื่องการ จิตวิทยาการลดน้ำหนักได้ อิ่มใช่โอเค แล้วก็ขับถ่ายพรุ่งนี้มาท้อง